อ่าแหละ
เฮ้ยรู้สึกกูได้เหมือนกับได้ยินตัวสีม่วงเลยนะครับไอ้เหี้ยตัวสีเหลือง
เราหายไปกี่โล
เฮ้ยเราหนีได้เหรอ
หนีได้
หนีแล้วเราจะไม่เจอมันอีกไหม
อันที่ห้า อ้อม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  มาแล้ว เร็ว
เราจะหนีไปที่ไหนอะครับ
อ่าหนีไปจนกว่าจะได้เทปคัสตาร์ดครบสิบอันครับ
ฮะฮะพบอะไรก็
ในนี้อีกอันครับไปเก็บดิ มาแล้ว
จะ เราหนีจนกว่าจะพบอะไรนะ
เทปคัสตาร์ดครบสิบอัน
อ๋อ
รู้แล้วอย่าเปิดไฟนะถ้าเปิดไฟนี่จบเลยนะ
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเอ้ยเปลี่ยนตัวยังไงอะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเก็บเก็บด้วยคัสตาร์ด เก็บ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  แล้ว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 สู่ความว่างอันไกลโพ้นต้นไม้หัก
โอ้ยเหี้ยจะตกไปกูไหมล่ะ
อ้อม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  ตามมาตามมาตามมา
ผมปิดไฟอยู่ครับ
ตามมาตามมาตามมา ปื๊ด
โอ้ยเหี้ยใครทัก เราจะไม่รับนะครับ มีคนทักมาไกล
ไม่ต้องรับก็ได้ ผิดทางครับผมอ้อมอ้อมอ้อม
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยมีคนทักมา
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
จริงดิ
นั่นไงด้านหลังอะหันไปดูดิ
เออจริงแท้แน่เลยอะ
วิ่งหนีวิ่งหนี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  ทำหน้ายอมหนีแล้วก็หนีต่อไป เฮ้ยมาดิมาดิมาดิไปไหน ไปทางนู้นไปทางนู้น แก
เอียมันมาแล้ว
แก
มันมาแล้ว no
มันมาแล้วมันมาแล้ว
no no มันจะฆ่ากูแล้ว กูครับหนีหนีแล้วครับเฮ้ยผมหนีนะครับ
เร็วเร็ว ฮึบ
ไอ้เหี้ยคุณครับเอานะครับ
เร็ว
no no
เร็
เอาด้วย
ว เร็ว เอ้ยมาแล้วมาแล้วตามมาตามมา
เฮ้ยเรานี่เราสู้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใกล้ครับ
คุณครับถ้าเกิดมันเดินเข้ามาใกล้ๆเรามันจะเป็นยังไงครับ
ใกล้แล้ว กรี๊ดครับ
มันก็จะแดกเราหรือจะไส้ใช่ไหมครับ คุณครับเรา เราไปด้วยเราไปด้วยเยี่ยมเราสีม่วง มันจะพลิกพลิกมาอยู่หน้ากูเลย
ตามมาตามมา
เฮ้ยลงน้ำได้เปล่าวะ
ได้
ฮะ
ได้ แต่มันก็ยังตามเรามาได้อยู่ดี
กลัวน้ำแอบพวกนั้นอ่ะ
โหลเล่นเซิร์ฟไหนกัน
ไม่ไม่กลัวไม่กลัว
เล่นเซิร์ฟไหน
ฮะ
มันมาได้อย่างง่ายดายเลย
เล่นเซิร์ฟไหนกัน
เฮ้ยชวนคนมาเล่นด้วยอีกคนดิ
พอแล้ว
เซิร์ฟไหนกันเล่า
พอแล้วพอแล้วสำหรับคลิปนี้ก็
เหี้ย
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Oh, yeah, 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 yeah.